เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือเมื่อประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปสำรวจพื้นที่ อยู่ในผืนป่าทางภาคเหนือ เนื่องจากว่ามีการลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าและล่าสัตว์ป่าสงวนกันบ่อยครั้ง เลยต้องนำกำลังเข้าไปลาดตระเวนอยู่ทุกๆสามวัน และได้มีการตั้งป้อมที่พักไว้ตามจุดต่างๆหลายจุด เพื่อเป็นที่พักค้างและเมื่อไปสำรวจถึงจุดจุดนั้น ซึ่งการปฏิบัติก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายปี ช่วงที่มักจะจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้ได้จะเป็นช่วงหน้าฝนเสียเป็นส่วนมาก เพราะพวกตัดไม้จะอาศัยน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขา แล้วไหลลงสู่ลำน้ำทางฝั่งชายแดน เพราะรู้จักทิศทางของกระแสน้ำป่าเป็นอย่างดี มันจะพัดพาเอาท่อนซุงลงมาด้วย โดยไม่ต้องใช้ช้างเข้าไปลากให้เป็นที่สังเกต การตัดและล้มต้นไม้ก็จะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เพราะเสียงของฝนนั้นได้กลบเกลื่อนไปจนหมด ที่สำคัญก็คือ จะเป็นการยากลำบากต่อการเดินทางของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปตรวจและจับกุมได้สะดวก แต่ต่อๆมาเมื่อทางเจ้าหน้าที่รู้เข้า ก็สามารถที่จะจับกุมได้หลายครั้งหลายคราวด้วยกัน แต่แผนของพวกตัดไม้ก็มักจะเปลี่ยนไปตลอด จนเจ้าหน้าที่นั้นต้องตามหลังอยู่ทุกครั้งไป กว่าจะจับได้ในแต่ละครั้งนั่น อย่างเมื่อครั้งที่เลยผ่านหน้าฝนมาไม่กี่วันนั่น จนลมหนาวเริ่มจะพัดโชยมาบ้างเย็นๆในช่วงดึกๆในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่แปดนายได้เข้าไปพบกับกลุ่มคน ซึ่งจากลักษณะท่าทางน่าจะเป็นพวกชาวกะเหรี่ยงประมาณสักห้าหกคน ไม่เหมือนกับคนที่จะลักลอบเข้าไปตัดไม้ กำลังถือปืนวิ่งไล่ยิงชายอีกคนที่วิ่งหนีสุดชีวิต เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า โดยไม่รู้สาเหตุ แต่ก็ไม่เห็นว่ากระสุนจะทำอะไรชายที่วิ่งหนีให้หยุดลงได้ ไม่ว่ากระสุนจะถูกหรือไม่ถูกร่างของเหยื่อ แล้วก็พากันวิ่งหายเข้าไปทางชายป่า แนวลำน้ำตะเข็บชายแดน ระยะที่เห็นไม่สามารถที่จะช่วยชายคนนั้นได้ จะไล่ยิงกลุ่มชายพวกนั้น ก็เกรงว่าจะพลาดไปถูกชายที่วิ่งหนีนั่นได้ เลยพากันวิ่งลัดเลาะตามไป ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงด้วยความเหน็ดเหนื่อย จนเสียงปืนของคนกลุ่มนั้นเริ่มเงียบหายไป ทำท่าจะหยุดตามแต่ก็บังเอิญไปทันพอดี ที่เห็นชายคนที่วิ่งหนีนั่น ถูกจับตัวไว้ได้และถูกมัดตรึงไว้กับต้นไม้เตรียมที่จะเผาทั้งเป็น โดยมีเศษไม้สุมไว้รอบๆตัว เจ้าหน้าที่เลยพากันยิงใส่คนกลุ่มพวกนั้น จนสุดท้ายก็พากันวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศละทาง เลยพากันเข้าไปช่วยชายคนที่ถูกจับมัดไว้ได้ที่สภาพสะบักสะบอมเหมือนกับหมดแรง ตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยไหม้เป็นจ้ำๆไม่รู้ว่าถูกอะไรเข้าสังเกตว่าชายคนดังกล่าวไม่กล้าสบสายตากับเจ้าหน้าที่ ก้มหลบหน้าหลบตาตลอดเวลา เหมือนกับว่าตนเองนั้นมีความผิดอะไรสักอย่าง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากแม้แต่คำเดียว พอหลุดจากเชือกได้ก็ลุกพรวด วิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าหน้าที่ ที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ เพียงแต่ยืนมองชายคนนั้นวิ่งหนีไปจนลับตา คิดกันว่าชายคนนี้คงจะไปรู้ความลับอะไรของคนพวกนั้นเข้า ถึงได้ถูกตามไล่ล่าเอาเกือบถึงตายเช่นนี้ เจ้าหน้าที่แปดคนไม่ได้ติดใจอะไร เพราะกลุ่มคนทั้งห้าหกคนที่ไล่ล่าชายคนนั้น ได้ลัดเลาะละว่ายน้ำข้ามฝั่งไปแล้ว คงจะไม่ย้อนกลับมาก่อเหตุอะไรอีก ก็หวังเพียงแค่ชายคนนั้นที่วิ่งหนีอย่าได้ถูกจับไปฆ่าได้ก็ดีแล้ว จึงได้พากันกลับมาที่ฐานเพื่อที่จะพักในการสำรวจในวันนั้นไว้ ที่อยู่ห่างออกไปเกือบห้ากิโลเมตรจากจุดนั้น เย็นนั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้กินข้าวกินปลากันเสร็จ ก็นั่งพักผ่อนพูดคุยกันเหมือนปกติ เกือบสองทุ่มก็แบ่งเวรยามกันตะเตรียมที่จะหลับนอน ยังไม่ทันที่จะเอนหลัง จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดด้วยกัน ซึ่งเสียงนั้นดังมาจากตีนเขาอีกลูกแต่ว่าอยู่ห่างไปแค่กิโลกว่าๆเท่านั้น เจ้าหน้าที่ต่างก็รีบคว้าปืนออกไปตามที่มาของเสียงนั้นทันที อาศัยแสงจันทร์จากดวงจันทร์ที่สาดส่องลอดปลายยอดไม้ลงมา ทำให้เห็นเส้นทางได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฉาย ระยะเส้นทางกิโลกว่านั้นใช้เวลาเดินเท้าด้วยความระมัดระวังพร้อมกับฟังเสียงรอบๆตัวไปด้วย ก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที ก็มีเสียงปืนที่ดังขึ้นอยู่ห่างออกไปราวๆร้อยเมตร แล้วก็เงียบไปสักสิบนาที เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ผลีผลามที่จะเข้าไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าวิถีกระสุนจะไปทางทิศไหนแน่ คราวนี้เสียงปืนดังขึ้นมาอีกหลายนัด ผลัดเปลี่ยนกันไม่หยุด ราวกับว่ามีสงครามขนาดย่อมๆไม่ทราบว่าเป็นกองกำลังที่ยิงกันหรือว่ายิงอะไรแน่เพราะเหมือนเสียงปืนจะดังอยู่ฝ่ายเดียว ดังอยู่ชุดใหญ่ๆสิบกว่านาทีก็เงียบไปในที่สุด ดูท่าว่าคงจะหมดกระสุนไปแล้ว ตามมาด้วยเสียงร้องลั่นดังมาหลายเสียง และเสียงฝีเท้าที่วิ่งไปคนละทิศละทาง ปนเปไปกับเสียงร้องลั่นนั่นด้วย สร้างความขวัญเสียให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่น้อย แม้ว่าจะมีกันตั้งแปดคนก็ตามที กับสิ่งที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่เบื้องหน้านั่น จนผ่านไปสักพักใหญ่ๆเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบ เจ้าหน้าที่ทั้งแปดก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเพื่อไปสำรวจร่องรอยว่าเกิดอะไรขึ้น พอเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงดังแก๊ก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 อยู่ไม่ไกล ไม่รู้ว่าอะไรแต่เกรงว่าจะเป็นสัตว์ที่ดุร้าย อาจจะพุ่งเข้ามาทำร้ายได้เลยเอาไฟฉายส่องหาดู เสียงนั่นก็เงียบไปสักครู่ แล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินหนีห่างออกไปอีกทาง พอไฟฉายส่องเจอก็พบว่าเป็นคนที่กำลังเดินรีบเร่งออกไป จากลักษณะจำได้ว่าเป็นชายคนที่ถูกไล่ยิงเมื่อตอนกลางวัน เจ้าหน้าที่ก็เลยพากันวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทัน ทุกคนพากันเข้าใจว่า อาจจะถูกกลุ่มคนห้าหกคนนั้นย้อนกลับมาตามล่าเอาอีก ก็เลยพากันวิ่งตามต่อเพื่อให้เจอตัวให้ได้แต่กลับไปพบกับใครบางคน ที่ปีนขึ้นไปนั่งกอดอยู่บนง่ามไม้ บนต้นไม้ไม่ใหญ่มากนักแต่ก็สูงชะลูด ความกลัวจนตัวสั่นทำให้ต้นไม้นั้นสั่นไหวไปด้วย มีเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้านบน จนแสงไฟของเจ้าหน้าที่นั้นส่องขึ้นไปพบเข้า ก็ร้องบอกว่าอย่าตามไป มันไม่ใช่คน เจ้าหน้าที่ก็พากันงงว่าใครไม่ใช่คน แล้วก็บอกให้ลงมาซะก่อนแล้วค่อยพูดจากัน จนชายที่ดูว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงที่เห็นในกลุ่มห้าหกคนนั่น ปีนลงมาจากต้นไม้แล้วเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้น บอกว่าชายคนที่พวกตนนั้นไล่ยิงนั่นเป็นเสือสมิง ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองมีชื่อว่าลอซู ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไปร่ำเรียนวิชามาจากหมอผีกะเหรี่ยงในหมู่บ้าน และแอบเอาตำราที่หมอผีเก็บซ่อนไว้มาฝึก จนกลายเป็นเสือสมิงแล้วก็หนีออกจากหมู่บ้านเพราะเกรงว่าอาจารย์ซึ่งเป็นหมอผีจะรู้เข้า แถมไม่มีวิธีแก้ไขตัวเอง จนเริ่มจะมีอาการดุร้ายขึ้นตามวิสัยของเสือ ต่อมาก็หวนกลับไปฆ่าชาวบ้านตายและลากไปกินทีละคนสองคน หมอผีก็เกิดตายไปอีกเลยไม่รู้ว่าจะฆ่าเสือสมิงนั่นยังไง เพราะมันยิงไม่เข้าก็เลยต้องจับเผา เหมือนช่วงกลางวันที่เจ้าหน้าที่นั้นไปเห็นเข้าแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ยิงจนต้องพากันวิ่งหนี เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ฟังก็ยังไม่ปักใจเชื่อมากนัก ชายคนนั้นก็เลยพาเจ้าหน้าที่ทั้งแปดคน เดินย้อนกลับมาดูจุดที่เห็นชายที่ชื่อลอซูนั่นตั้งแต่แรก ก็พบว่ามีคนถูกฆ่าตายนอนอยู่สองศพ ซึ่งก็คือชาวกะเหรี่ยงกลุ่มเดียวกันนั่นเอง ที่สยองไปกว่านั้นก็คือ หนึ่งในสองร่างถูกกัดกินเครื่องในจนเลี่ยราด และสภาพศพถูกกัดกระชากลำคอจนแทบขาดวิ่นทั้งคู่ มันบ่งบอกว่าเป็นฝีมือและการกระทำของเสือจริงๆ แต่จะเป็นไปได้ยังไงที่คนจะมาเป็นเสือไปได้ ชายกะเหรี่ยงก็บอกว่า พวกตนยิงจนกระสุนปืนหมด ก็ไม่สามารถทำอะไรลอซูได้แม้แต่น้อย มีเพียงแค่อ่อนแรงลงและเคล็ดขัดยอกเท่านั้น แต่ไม่ถึงกับหมดฤทธิ์ จริงสิ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อช่วงกลางวันยังเห็นตามร่างกายของลอซู ยังเป็นรอยไหม้ไหม้จุดๆจ้ำๆอยู่เลย ทำให้ทุกคนนึกขึ้นได้ว่าน่าจะใช่ เพราะต่างก็เห็นว่าชาวกะเหรี่ยงทั้งห้าหกคนนั่นไล่ยิงไปติดๆ แต่กลับไม่พบบาดแผลใดๆ หนึ่งในเจ้าหน้าที่นั้นเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเสือสมิงมาบ้าง และมีตะกรุดลงอาคมจากครูบาอาจารย์ที่นับถือติดตัวมาด้วย เลยบอกให้ทุกคนนั้นรีบหากิ่งไม้ที่หาได้ใกล้ๆ ปีนขึ้นไปพาดบนต้นไม้ นั่งหลบเสือสมิงนั่นก่อน คิดว่าลอซูถ้าเป็นเสือสมิงจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่ แล้วได้เอาตะกรุดของตนไปมัดไว้ที่ปลายปืนของเจ้าหน้าที่ที่ยิงปืนแม่นที่สุด ทุกคนพากันนั่งนิ่งแทบจะไม่ไหวติง เมื่อมีเสียงฝีเท้าย่ำกลายเข้ามาใกล้ ร่างที่โผล่ออกมานั่น มันเป็นเสือลายพาดกร ไม่ได้มาในร่างของลอซู เมื่อมาถึงเหยื่อก็กัดฉีกกินเหยื่ออย่างหิวกระหาย เมื่อได้จังหวะเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง กระสุนพุ่งออกจากลำกล้องที่มีตะกรุดพันอยู่ เจาะเข้าซอกคอเสือลายพาดกรถึงกับเซถลา เตรียมจะลุกขึ้นกระโจนหนี แต่กลับถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัด ถูกเข้าใส่จนล้มไปล้มมา แม้ไม่เข้าแต่ก็ตั้งหลักไม่ได้ กระสุนอีกนัดจากเจ้าหน้าที่ที่แม่นปืน ก็พุ่งเข้ากลางหน้าผากอย่างแม่นยำ จนล้มตึงกระสุนฝังอยู่ในหัว ชักตัวเกร็งกระตุกแล้วก็แน่นิ่งไปในที่สุด ร่างค่อยๆหดย่อลง เหลือเป็นเพียงร่างของชายที่ชื่อลอซูนั่น อย่างที่ชาวกะเหรี่ยงนั่นบอกจริงๆ ทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับขนลุก แทบไม่เชื่อว่าเสือสมิงจะมีอยู่จริงๆ และได้เห็นด้วยตาของตนเองเข้า